ช่วงนี้นะคะต้องรักษาระดับไขมันในเส้นเลือดนะคะเพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยนะคะไขมันเจริญเติบโตกับตัวเราเองอีกนะคะพี่ปูก็มีนี่นะคะเนื้อปลากรายนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะทำต้มจืด3เห็ดใส่ ลูกชิ้นปลากรายนะคะ พี่ปูก็มีนี่นะคะเห็ดชนิดที่1เห็ดชนิดที่2แล้วก็เห็ดชนิดที่3นะคะโอ้โหเมนูสุขภาพสุขภาพนะคะ ก็ฉีกเห็ดเป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะ ธรรมชาติของเห็ดเขาก็หวานอยู่แล้วนะเป็นเมนูสุขภาพที่ดีนะถ้าพี่ปูจะทำกับข้าวให้ดูบ่อยได้ก็คือกับข้าวที่ กินในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะเมนูอื่นๆบางทีมันก็ยุ่งยากนะคะในการตระเตรียมเพราะว่า พี่ปูมีหน้าที่หลายอย่างเหลือเกินเลยนะคะ น้ำพี่ปูเดือดแล้วพี่ปูจะใส่ผงปรุงรสไปนิดหน่อยนะคะ ปั้นลูกชิ้นใส่ไปเลยนะคะลูกชิ้นของพี่ปูที่ซื้อสำเร็จมาเนี่ยนะคะเขาโขกเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สะดวกในการที่เราจะนำมารับประทานเลยนะคะ พี่ปูจะใส่พริกไทยไปเลยนะคะพริกไทยนี้จะช่วยดับกลิ่นคาวของปลานะคะ เริ่มปรุงรสแล้วนะคะซีอิ๊วขาวนะคะใส่ลงไป หลังจากชิมรสชาติแล้วก็ใส่ผงปรุงรสเพิ่มนิดหน่อยนะคะ แต่วันนี้จะไม่ใช้น้ำตาลทรายตัดซุปแล้วนะพี่ปูจะค่อยๆลดการใช้น้ำตาลลงไปนะคะ เพราะว่าในผงปรุงรสก็มีน้ำตาลอยู่แล้วนะ ทุกครั้งเวลาพี่ปูต้มจืดพี่ปูก็จะใส่น้ำตาลทรายไปนิดแต่ว่า จะเลิกเลยก็ไม่ได้ค่อยๆลดไปกันละกัน น้ำเดือดแล้วนะคะก็ใส่เห็ดนะคะ3อย่างที่เรา ล้างทำความสะอาดแล้วลงไปเลยค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเมนูยุ่งยากอะไรนะคะเป็นของสุขภาพที่มันหายไปจากครอบครัวของพี่ปูนานเลยเพราะว่าพี่ปูทำแต่เมนูเอาใจลูกนะคะที่เป็นสามชั้นบ้างเนื้อหมูอะไรก็ไม่รู้ที่เป็นของมันๆที่เด็กสมัยนี้ชอบทานปรากฏว่าไขมันขึ้นกันทั้งบ้านเราก็ต้องกลับมาปฏิวัติตัวเองนะคะ เดี๋ยวเวลาจัดเสิร์ฟนะคะพี่ปูก็จะใส่กระเทียมเจียวโรยนะคะแล้วใส่ต้นหอมนะคะบางคนอาจจะใส่ผักชีด้วยแต่พี่ปูไม่ชอบนะคะพี่ปูก็ใส่แต่ส่วนที่พี่ปูชอบก็คือชอบกินต้นหอมก็ใส่ต้นหอมนะคะ เดือดแล้วนะคะเมนูสุขภาพพร้อมเสิร์ฟนะคะนี่นะคะต้มจืดลูกชิ้นปลากรายนะคะกับเห็ด3อย่างนะคะเพราะฉะนั้นต้มจืดเห็ด3อย่างของพี่ปูเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะและแล้วนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะแหม เมนูสุขภาพนะคะต้มจืดเห็ดใส่ลูกชิ้นปลากรายของพี่ปูก็สำเร็จแล้วนะคะพี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ